สวัสดีครับ พี่น้องสายบรรทุก ผม อะไรด่วน หัวลำโพง channel นะครับผม วันนี้ มีตาชั่ง สร้างใหม่ เส้น24นะครับ ขาเข้าอุบลนะครับผม อยู่ที่อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก่อนถึงแยกหัวช้างนะครับ ประมาณ 2-3 กิโลนะครับผม ใกล้เสร็จแล้วพี่น้องทำลานกว้างอย่างกว้างเลยครับ ผมว่าน่าจะประมาณ มีนานี่น่าจะเสร็จได้ใช้กันนะครับ ตาชั่งแห่งใหม่ ใหญ่อลังการครับผม เส้น24นะครับ พี่น้องที่เดินทางเส้น24แวะพักอาบน้ำพักผ่อนได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ